มีพระที่ไปรับบิณฑบาตที่บ้านนางสิริมา นางก็ด้วยความนางสวยอะเนาะ
อืมอืม
เออ นางสวยหน้าตาดี ผิวพรรณดี หุ่นดีอะไรเงี้ย พระก็เหมือนกับนินทาแล้วก็เหมือนกับกลับมาแล้วแบบ โอ้ยเนี่ย รู้ไหม เราเนี่ยไปบ้านนางสิริมามา ที่เป็นโสเภณีเก่าอะ นางสวยมากเลย หุ่นดีดีอะไรเงี้ย ผิวพรรณสวยสวย งดงาม งดงามอะไรเงี้ย เหมือนพระก็ไปแบบกอสซิบกันในวัด แล้วก็มันมีพระอยู่รูปหนึ่งเว้ย ฟังแล้วแบบแค่ฟังพระเขาเล่านะ เหม่อเลยเว้ย เหม่อเคลิ้มแบบฝัน ทั้งทั้งที่ยังไม่เคยเห็นหน้านะ เคลิ้มอยู่ในกุฏิเคลิ้ม เมื่อไหร่เนาะจะถึงคิวเราเนาะอะไร <laughs> เราจะได้นิมนต์ไปไหมเนาะอะไร
อ่ะอ่ะอันนี้พระ
พระ อันนี้พระ อันนี้เรื่องจริง อันนี้เขาเล่าไว้ในคัมภีร์เลย พระ ท่านก็เพ้อถึงนางสิริมา ทั้งที่ไม่เคยเจอหน้าเลยนะ
เออ
<coughs> ทีนี้ ด้วยความที่นางสิริมาก็ป่วยอ่ะ พอถึงพระรูปเนี้ย ถึงวันที่พระรูปเนี้ยจะถึงคิวที่แบบจะต้องไปรับบาตรใช่ไหมที่บ้านนาง
อืม
ไปฉันข้าวที่บ้านนาง ปรากฏว่าผิดหวังฮะ นางสิริมาป่วย วันนั้นไม่ได้ออกมารับภัตตาหารด้วยตัวเอง
อ๋อ
หมายถึงว่าไม่ได้มาถวายอาหารด้วยตนเอง
อืมอืมอืม
ก็ป่วย แต่ด้วยความโชคดี นางสิริมาเนี่ยทุกครั้งนางจะต้องออกมา นางก็จะมาถวายช่วงสุดท้าย นางก็เหมือนกับไม่ได้ใส่แหวน ไม่ได้ใส่เครื่องประดงประดับหน้าเน้อไม่ได้แต่งเลย แต่ว่ามาด้วยความโทรมอะ หน้าโทรม ในคัมภีร์ก็บอกว่าขนาดว่ามาด้วยความแบบผิวพรรณโทรม หน้าโทรมไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ มาถวาย เอ่อ ของหวาน มาถวายอะไรเงี้ยช่วงท้าย อืม อาหารช่วงท้าย พระรูปนี้เนี่ยเห็นเป็นครั้งแรก สะพรึงฮะ <laughs> สะพรึง มองหน้านางสิริมา พระรูปนี้เหมือนแบบตกหลุมรักอ่ะ เหมือนอารมณ์แบบตกหลุมรักทนไม่ไหวอะไรเงี้ย
ค่ะป่วย
<laughs> ทรงๆนั้นเออ
ป่วยป่วยอยู่ค่ะ
จนกลับมาถึงกุฏิก็ยังเพ้อ ไม่กินข้าวอยู่ประมาณสามวัน
โอ้โห
ไม่ฉันข้าวไม่ออกจากกุฏิเลย ข้าวบูดคาบาตรอ่ะ ในคัมภีร์ว่าไว้อย่างนั้นเลย
โอ้โห
<laughs> ข้าวบูดคาบาตร คราวนี้ ด้วยความที่นางป่วยอ่ะ นะ ก็เหมือนเหมือนมีกระแสแล้วว่านางนางป่วยมาสักระยะหนึ่ง คราวนี้แบบไม่กี่วันหลังจากนั้นถัดมา นางเสียชีวิตลง
อืม
อ่า ด้วยโรคร้ายแล้วกัน คือโสเภณีที่สวยที่สุดในเมืองอ่ะ ค่าตัวหกล้านต่อคืนอ่ะ ตาย
อืม
เออ ตาย นางก็ด้วยบุญกุศลที่นางได้ถือศีลแปด ได้รักษาศีล ได้ทำทานตลอดชีวิตเนี่ย นางก็ได้ไปจุติเป็นนางฟ้า เออ เป็นเทพธิดาอยู่สวรรค์ชั้นที่ห้า ก็คือสวรรค์ชั้นนิมมานรดี โอ
โอ้
เห็นไหม ก็ด้วยความตัวเองเป็นพระโสดาบันด้วยแหละ เออ แล้วก็ไปจุติ คือสวรรค์มีหกชั้นถูกไหม เออ สวรรค์มีหกชั้น ไปจุติชั้นที่ห้าเลยนะ
โหอีกนิดนึงก็ได้ขึ้นชั้นที่หกแล้ว
ถูกต้อง คราวนี้เนี่ย ในคัมภีร์ก็บอกว่าตอนที่นางตายเนี่ย ร่างนางเนี่ยก็เหมือนถูกเก็บไว้อยู่ประมาณสักช่วงเวลาหนึ่งอ่ะ สองสามวันอะไรเงี้ย ก็เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยเหมือนมีรับสั่ง ว่า อ่า บอกพระเจ้าเกษตรโกศลว่าอย่าเพิ่งเผา อืม อย่าเพิ่งเผาร่างของนางสิริมา เก็บไว้ก่อน เหมือนเก็บไว้ แบบให้คนดูก่อนอะไรเงี้ย
อืม
พระเจ้าก็น่าจะมีอุบายของท่าน <coughs> พอผ่านไปสัก สองสาม วันสมัยก่อนมันยังไม่มีพวกฟอร์มาลีนใช่ป่ะ
อ่า
มันยังไม่มีแบบ ที่แบบแช่ศพหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช
ผ่านไปวัน่หนึ่งสองวันมันก็อืดแล้วอะ อืม ในคัมภีร์ก็บอกว่าในงานที่พระพุทธเจ้าท่านเสด็จไปไปหาร่างนางสิริมาเนี่ย แม้กระทั่งนางสิริมาเองที่เกิดเป็นไปเกิดแล้วนะ ไปเกิดเป็นนางฟ้าแล้วนะ นางก็อยู่ที่แห่งนั้น นางก็ไปดูร่างตัวเอง
อ๋อ
<laughs> นางอยู่ตรงนั้นแหละ คนที่เห็นเนี่ยก็คือมีภิกษุรูปหนึ่งที่ท่านมีตาทิพย์อะ เออ ท่านมองเห็น เอานี่นางสิริมานี่ มาดูร่างตัวเองด้วยนะ <laughs> มาดูร่างตัวเอง ก็ถึงวาระนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็เหมือนกับเรียกคนที่เหมือนคลั่งไคล้นางสิริมารวมถึงพระรูปเนี้ย พระรูป <laughs> พระปุถุชนคนเนี้ย <laughs> ที่ ที่แบบคลั่งไคล้นางสิริมาเนี่ย สวยเหลือเกิน เพ้อเหลือเกิน ไม่กินข้าวอยู่สามวันเนี่ย ก็แบบ
เออ
มาด้วยนะฮะ พระพุทธเจ้าก็นั่นก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ผ่านมาเนี่ย นางตัวอืดตัวพองตัวแตกหมดแล้วเนี่ย มีนู่นมีนี่มากัดกินแล้วเนี่ย เหม็นเน่าขนาดนี้แล้วเนี่ย ท่านก็เหมือนกับตั้งราคาเลย เอางี้ มีใครจะซื้อไหม ห้าร้อยกหาปณะ
โห
<laughs> พระเจ้าเป็นนักการตลาดนะเว้ย
<chuckles>
สองร้อยกหาปณะเอาไหม หนึ่งร้อยกหาปณะเปิ้ลเอาไหม
อืม
สมมติเป็นคนที่หล่อที่สุดเลยอะ เอาไหม
โอ้โห
สมมติแบบ
ไม่
พระเอกจักรวาลมาเลยอะ เอามา ให้อะ ห้ากหาปณะเอาไหม หนึ่งเอาไหม
ไม่
พระเจ้าก็เลยบอกว่าเนี่ยให้ฟรีเอาเลยไหม
น่าจะไม่มีใครเอา
อ่ะถ้าเป็นเปิ้ลเอาไหม
เออ
ไม่เอา ไม่มีใครเอาสักคน ทุกคนแบบรังเกียจรังชังหมดเลย <coughs> ไม่มีใคร อยากได้นางสิริมาสักคนเดียว พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านก็เหมือน ให้เห็นว่าทำไมล่ะ ก็ตอนที่นางมีชีวิตอยู่อะค่าตัวนางตั้งหกล้านเนี่ย
อ่า
ยังมีคนอยากได้นางเลยอะ ก็เนี่ยคนคนเดิมอะแต่ทำไม พอตายแล้วอะแค่ไม่กี่วันเองอะให้ฟรียังไม่มีคนเอาเลยอะ
อืม
พระเจ้าท่านก็เลยว่าสังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยงนะ อืม มันก็ อ่า ความสวยเนี่ยมันก็ไม่เป็นของเที่ยงแท้ถาวร อ่า สิ่งทั้งหลายเนี่ยเป็นของที่ดำเนินสู่ความเสื่อมได้ แม้แต่คนที่สวยที่สุดเนี่ยมันก็สวยแค่ช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็มันก็เสื่อมได้ นะท่านก็เทศไปพระพุทธเจ้า ท่านก็ตรัสไป สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยมีคนบรรลุธรรมก็คือรวมถึงพระองค์นั้นด้วย
อืม
ไอ้พระองค์ที่ คลั่งไคล้นางสิริมามาก <laughs> บรรลุธรรมเฉยเลย
เออ
ก็เหมือนกับเนี่ยการที่เราแบบน้อมมาดูว่าเออร่างกายของคนเราอ่ะ มันมีความเสื่อมได้ใช่ไหม เราเคยเห็นแบบดาราไหม เมื่อก่อนเนาะตอนเด็กๆอ่ะเราเคยเห็นดาราที่แบบดาราในดวงใจเราสักคนนึงเราไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ
อืม อ่า
ตอนเด็กๆอ่ะเราเห็นเขาแบบเขาสวยมากเลยนะในทีวีอ่ะ แต่พอเราโตมา เออพูดแล้วเหมือนแก่เลยเนาะ
<chuckles>
พอเราโตมา เออเขาแก่ขึ้นเหมือนกันนะ ใช่ไหมเขามีลูกมีเต้า
ใช่
เขาแก่ขึ้นเหมือนกันนะ
อืม
เห็นไหม เออบางคนตายก่อนอะไรเงี้ย มันก็เป็นของที่มันไม่เที่ยงแท้ถาวรถ้าเราแบบดูน้อมจิตน้อมใจมาในลักษณะแบบเนี้ยก็ก็เหมือนกับว่า ก็เกิดการที่แบบได้ปัญญาเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อืม
พระรูปเนี้ยก็เหมือนน้อมมาหาตัวเองแล้วก็บรรลุธรรม เหมือนกัน หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากงานนั้นเนี่ยมาไม่ไม่นานนะ ในคัมภีร์ก็บอกว่านางอุตราเนี่ยที่เป็นภรรยาของผู้ชายที่แต่งงานด้วยอีกเมืองนึงเนี่ยเป็นลูกสาวของนายปุณณะเนี่ย เอ่อนางก็เสียชีวิตลงเหมือนกัน เออเหมือนเสียพร้อมๆกันอ่ะใกล้ไล่ๆกัน
อืมอืม
ในคัมภีร์บอกว่านางอ่าอุตราเนี่ยไปเกิดที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ดาวดึงส์